เสียงมึงกำลังอัพบ้านอยู่ใช่ไหมนะ
ใช่
ผมก็ว่าเสียงอะไรแก๊กแก๊กแก๊ก
อัพบ้านหรือคุยบ้านวะแก่ๆ
เอาเล็บเอาเล็บตะกุย
ๆนั่นแมวจ้ะ
แล้วไหนไก่ไม่มีไก่สักตัว
ก็นั่นน่ะสิ
อืม ไอมอนลงมาถลุงเหล็กเยอะเหรอ
เออ
ให้ไปทำอะไรครับ
ใช้ เผาได้ยันชาติหน้า
<laughs>
อ๋อตรงนี้คือเหมือง
เออ
เออ
คือเป็นเหมืองแมปหรือเหมืองเหมืองขุดเอง
ไม่รู้คุบไอมอนไอมอนมันขุดลงไปแล้วมันเจอ
อ่า ไม่ไม่มันมันมีเหล็กอยู่ข้างบนไงเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่ามันมีแร่อยู่ข้างล่าง
อืม
ขอไปเป็นสายสำรวจในเมืองหาข้าวหาน้ำดีกว่า
ไปครับไปชัด
ก็ก็ได้
ก็ดี
มันจะต้องมีไอ้นี่ดิต้องมีแบบแบกเพิ่มได้อะทำกระเป๋าหรอ
ก็มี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 ไอ
หรืออัพอันไหนที่แบกเพิ่มได้
สายสเต็งอะแหละ
เนี่ยเลย strength ใช่ไหมโอเคงั้นต้องไป strength แล้ว
เอ๊ะมันมันมีรูอันหนึ่งอ่ะไอชื่ออะไรจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เออ
นี่เป็นรูปขนของ <laughs> ต้องอันนี้แหละ Carry more item in มี heavy armor Master Chef ก็ต้องอันนี้แหละทีเล็กไปก่อนแล้วกัน
ของพี่นี่มาทางสายมาสเตอร์เชฟแล้วก็ทีเล็ก
อืม
สาย
เอออีก
ของข้างล่างอีกสองอัน
อีกสักหน่อยม่อนก็จะไปรายการแล้ว
ใช่สาย
นี่ดูไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่าคฤหาสน์
แป๊บนึงรอกูด้วยแป๊บนึง
น่าจะมีตู้เซฟแน่โอ้เดี๋ยวอีกนานพี่อยู่ในนี้นาน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีเคยมาใช้อยู่แน่เลยสไปซ์วางอยู่
เนี่ยกระต่ายมึงจะ
อืม
วิ่งหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวพอเขาเนี่ยไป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 สำรวจเมืองบ้างไอ้วันที่สี่
ไม่ ไม่ทัน
โอ้โหหมอกไอ้เหี้ย
อ่าไล่เก็บเก้าอี้เสร็จ
นี่อยู่ในไหนเนี่ยอยู่ในบ้านนะ
อ่าอยู่ตรงสระว่ายน้ำหน้าบ้านเลย
ไอ้กูลืมเก็บเนื้อมาหืมออกมาไม่กี่เมตรแม่งมองไม่เห็นบ้านแล้ว
โอ้มาเพียบว่ะ
มาเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยอืม
เข้าทางไหนเนี่ย
ข้างหน้าบ้าน
อ๋อตรงนี้
ไม่เป็นไรทุบทีเดียวก็ตายแล้วพวกนี้
เห็นละเก็บเก้าอี้
มันยังเก็บไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด
อ่าคนซ่อนกระเป๋าไว้มีปืนไหมปืนเนี่ยไม่มีมันเก็บอะไรไว้เนี่ย Coffee Bean อ๋อมี painkiller ตาเอาให้หมด Painkiller ที่เป็นรูปยา
เออ แกกูอิ่มละ หิวแดกน้ำกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
คือที่อะไรเนี่ย ทุบข้างหน้าข้างหลังพัง
Painkiller กูอยู่ตรงนี้เม็ดสองเม็ดโอเคใช้กันเลย
แล้วพวกนี้มันดัน
เออ
จริงมันทุบพวกนี้ได้เนี่ยมันเป็นเหล็กมันเป็น
อย่าเพิ่งห้อง
scrap หรือมันเป็นเหล็กก็ไม่รู้
เชี่ย
เฮ้ย
หมาหมาหมา
ต่อกูด้วยกูมาแล้ว
ติดเชื้อไหมเนี่ยตานิว
ไอ้นี่อ้วนตกมั้งล่ะ
ไม่ไม่ตานิวติดเชื้อไหม
ไม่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 
ดีแล้ว
เจอตอไม้ก็มันฟันไว้มีน้ำผึ้งอยู่
แต่ไม่แพ้หมานะ เพราะว่า ตีได้ช้าอุ้ยตกใจหมดเลย
กูเองกูเองกูเอง
มาจากหน้าต่างซะด้วย
เฮ้ยเอาอันนี้กลับบ้านแล้วเนี่ยเฮ้ยเสียงหมา
หมาอยู่ข้างบนนะหมาข้างบนหมาชั้นสอง
นี่ไง หมาที่นี่เยอะจังวะของต้องดีแน่เลยข้างใน
ไม่รู้
บ้านมันหรู อุ้ย ให้ผมเปิดไหมผมวันฮิตคิวอยู่แล้ว เฮ้ยอ้วนเนี่ย
ตีเลย
อ้วนนี่ไม่น่าวันฮิตว่ะ
ค้น
วันฮิตแต่โคตรเหนื่อยเลย
ดึงของออกด้วยนะ
ของก็ได้เกิด
ต้องดึงออกหมดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ปัจแจใคร
เฮ้ยโอ้เสื้อผ้าเต็มเลย
เฮ้ยอ่ะ เมดเมดเมดอ่ะ เรียนพกหวดไว้
อะไร
ออยคีคาร์แท็บโอเคเก็บไปก่อน
ไม่มีอะไรนะ
โอเค
พี่โยนมีอะไรโยนมาผมเก็บตามเก็บหมดละของเยอะ
อ่ะซีวิงคิดเอาไป
แบกได้เยอะ
เออดีละกรรมกรเนี่ยไอ้
ใครใช้
มาสายสำรวจเลย
หอก ใครใช้หอกได้หนังสือหอกมาอันหนึ่ง
เว volume อะไรเจ็ดหรือว่าอะไร
หนึ่ง
หนึ่งไม่เอากูกูได้กูเรียนเจ็ดไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ มัน มันมันไม่มันไม่ทับกันนะ
เหรอ
เรียนไปอะดีมัน มัน
อ่ะ
ไม่ไอ้แคมป์มึงเปิดไอ้กด tab อะเสร็จแล้วไปที่ไอ้ skill อะเสร็จแล้วไปดูที่ perk อะเห็นป่ะ
ไหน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  skill อ่ะ
เฮ้ยผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่ง
เออ ไปที่ ไปไปที่ perk book อะ
มันยังวิ่งได้อีกเหรอ
perk อ่ะแล้ว
เออเสร็จแล้วมันก็ skill skill ที่แกเรียนอะมันจะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
เห็นป่ะตรง spear hunter อะ
อ๋อ
เออ
เก็บเก็บไปด้วย
นี่ใครอยู่ชั้นสามหรือเปล่าทำไมมันเสียงมันเดือดจังเลย
ใช่เดือดสัสสัส
ตะปูเพียบเลย
เก็บไว้เก็บไว้
จริงๆที่นี่ล้อเอา iron ไปก็ได้นะ หรือว่าเผาเอาเร็ว
โอ้โหมันเป็นซอมบี้พิเศษนะเนี่ย
ไหน
อยู่กูอยู่ชั้นสาม มันไม่เป็นซอมบี้ที่ที่ตาเป็นแดงอะไอ้ที่ตาเป็น
มันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะ
เออ
ทุบทิ้งจะได้วิ่งง่ายๆ
หลอนเสียงข้างหลังมาหมดแล้ว
ตอนนี้ไหวไหมนะ
ล็อกไป ไอ้มาเดี๋ยวผมจัดการให้
อ๋ออุ้ยไม้เพียบเลยข้างบนเพียบเลย
ไหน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 เข้าไงวะเนี่ย
จริงๆนี่ไม่ได้เป็นบ้าน quest นะเนี่ยเอาจริง
อืม
ๆนี่มันควรจะเป็นบ้าน quest
เออ
ขึ้นข้างบนได้อีก ดนตรีเราใจ
เราจะมาขายยาใช่ไหม แล้วทำไมเรามาลงเอยอย่างนี้ได้วะเนี่ย
มันลบไม่ได้นึกว่าลบไอ้สัส electric part เก็บไปก่อนแล้วกัน
นี่ไงโอ้มีกล่องล็อกครับผม ต้องมีคนมีไอ้นี่มาพลิกล็อก
พี่เราก็อยู่บ้านนะ
มีมีเจอสองอันเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
เนี่ยมีกล่องเลย น่าจะเป็นของปลายทางแล้ว
แล้วใช้ยังไงอะ pick lock เนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ขายละขายละกูขายละกูขายละ
นั่นน่ะสิ
short iron ไป short iron ไป
ใช้
pick lock
ซ่อมปืน
ไปแล้วหลังคาก่อนเลยฮะ จริงชอบล็อก iron เอาอันนี้ง่ายกว่าไหมหรือว่าเผาเอาง่ายกว่านะ
อ่าขายได้ละขายได้ละ มีชุดเกราะ scrap helmet กระสุน
ไอ้ scrap พวกนี้มันไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีมันเถื่อนก็
เวเวล เวลสี่ เก็บก <laughs> ลับบ้าน <laughs> เฮ้ย treasure map เว้ย เทเลอร์ treasure map
แต่จำได้ว่าพวกนี้มันทุบได้นะ
ไอ้ป๊อปเป็นป๊อปเป็นพิวมันนั้นอ่ะมันเป็นยาไอ้สุดไอ้อันกลางอ่ะเป็นกล่องยา
เออ นี่ ammo เนี่ย
cobblestone lock นี่เอาไหม
handgun part
เอามาก็ได้
กระสุน เจ็ดจุดหกสอง
ไอ้ถุงพวกเนี้ยเดี๋ยวทุบไปหมดเลย ไอ้ short pipe เนี่ยเอาไหมไป
เอามาเอามา
เนี่ยนะไล่ทุบไปพวกนี้ให้หมดเลยนะ อันนี้ไม้ไม่ไม้
ล็อก
เอาหมดไม่หมด
lockpick โหอันนี้แม่ง เวลสี่ด้วยอะ
หมดแรง
ไป
มีอะไรทุบได้ทุบให้หมด
หาโรงพยาบาลกับสถานีตำรวจแต่ดิไป <laughs> มีไหม
ยังไปไม่ทันถึงไหนเลยผมย่อยไปไอ้นี่ของจะเต็มแล้วเนี่ย
โอ้โห ฝนตกไอ้ห่าเอ้ย มืดตื้อๆเลย
เออสมุดเนี่ยต้องมีอะไรดีๆโอ้โห paper ไม่เอาละ
ไม่พ้นไปแล้วพ้นไปแล้ว เฮ้ยซอมบี้
ไอมอนหอกอยู่ไหน
ตัวใหญ่ อยู่อยู่ในอยู่ที่กู
อ้วนหนอ อ้วนหนอ
อ่ะแคป
มีกระเป๋าอยู่ในนี้ด้วย
อืมวาง
ตรงนี้ เอาไป
โอ้ มีปืน
ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอของไปเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปสำรวจต่อนะ
Increase attack speed เว้ยโอเค หลังเจอจะได้เก็บเหรียญแม่งเรื่อยๆเลย
ไม่ไม่ไม่มันแต่แต่แต่ละอันจะมีความสามารถต่างกันมึงดูดิ
เออรู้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  โหเก็บไว้
เมียนไปเก็บของอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปต่อ
เออไปเก็บของที่บ้านก่อนนี้
นี่ขนาดอัพที่ขนของมาแล้วนะ แป๊บเดียวจะเต็มละ
อืม มีบ้านหมาไงกูไม่ค่อยชอบเลยแม่ง
ไม่มีมี safe อยู่ที่กำแพง
ใช่ใช่มี safe แต่มัน safe เล็กอ่ะ
วอลวอล lockpick มาอยู่นะ จะลองไขดูไหม
แล้วแต่
ไหนวะ
ยังไง
โอ้ยโอ้ยกระตุก frame rate ตก ไหนวะ safe ไหน
มี
ยังไง ข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นนะ ข้างหน้านั่นน่ะที่กูมองอยู่นะ
อ๋อ
ตามมา
ไม่มีอะไรเลยไปที่อื่นดีกว่า
เฮ้ยกูไขอยู่ใจเย็นเลยฮะผมใช้ lockpick เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว
มี pipe rifle ว่ะ
ดิ
เก็บละที่บ้านมีกระบองแล้วพี่นิวเอาปะ
ผมก็เอามากระบอกหนึ่งเลย
เออ
เออ ไหน
เฮ้ยหมาชิบหายละ สองดอก
นี่ฟาดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
กงหมาเลยนี่หว่าระวังก็เหมือนมีอีก ไม่ได้ฟาดเลยหรอกตกใจ
<laughs>
มันเงี่ยมหน้าไปทีนึงเมื่อกี้
ติดเชื้อป่ะน่ะ
ไม่ติดด้วย โอ้ย เยอะอย่างวะกว่าจะเข้าไม่ได้
หน่วยแล่หมาเอาหนัง
แต่มันทุบแค่สองทีตาย
อีอะไรวะเนี่ย อืม ล็อก
พังเข้าไปเล ย
ตู้เย็นกระดูกอื้อหือขึ้นเลย
กระแป๋ว ได้เสื้อได้ยาอีกแล้ว painkiller เพียบ
เออเก็บไว้
เสื้อสองคนส้วมเหรอ
คนส้วมอ่ะมีอะไรในส้วมวะ
ไม่เห็นพี
นี่ เรานี้มันเป็นอะไรนะเป็นผู้กล้า ในเกม อาร์ พี จี เข้าบ้านแล้วมัน ทำ ขนเอาทุกอย่างของเจ้าของบ้านไป
เฮ้ยไบไบไบซิ
ที่นี่มันไม่เหลืออะไรแล้ว
ไบซิ bicycle chassis กูกูได้แล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
อยู่ข้างบน
ข้างบน
เรียบร้อยครับ
ขึ้นทางไหนกันวะไอ้ห่าออกทางนี้
มัน ให้ให้โอกาสมันร้องก่อนดิ ยังไม่ให้โอกาสมันร้องเลย
ให้ได้ของดีมาให้ขั้นสามมาก็ต้องจัดเลย
ฟาดเลย ฟาดนะหัวแหวะ
หมดละข้างบนไม่มีอะไรละ
นี่ไงเก้าอี้
ไม่มีอะไร
มีเก้าอี้
ออกอันนี้ได้ไหมเนี่ย
ไป ไปโรงพยาบาลหมาที่ที่ที่บอกดีกว่าที่เมธพี่เมธบอกดีกว่า
อ๋อไปมาแล้วพี่ไม่มีอะไร
ก็ที่ก็ที่นั่นไงไอ้ที่แคมป์ไป
เฮ้ย
จ้าเอ๋
ที่แคมป์ไปขุดไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่ไปขุดไป
ไปก่อนพี่
กดไอ้ โคตรน่าสงสารซอมบี้เลยได้ยินเสียงทุกอย่าง
ลุม
โปะแปะโปะแปะโปะแปะ
ลุมสกรรม
อืมเปิด
คนเยอะไม่สบายอย่างเงี้ยนะเอ้ยอะไรวะ
เปิดไง
ปืนอีกแล้วไปไรเฟิล
งั้นใส่ไว้
เชียคลิกขวาซัดทีลอยเลย
level up ละไปไปโรงงานที่เมธบอกอะไรไป นำไปเลย
อย่างตรงที่ผมอยู่อ่ะ
จึ๊บ
มันไม่ใช่โรงงานเดี๋ยวมันอพาร์ตเมนต์มั้งวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย คุยขยะก่อน
ไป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 หาเมธกันดีกว่าไป ไปเวลกูอัพ
โอ้ยน่าค้นหาน่าค้นหาเอาจากชั้นใต้ดินเลยแล้วกันนะ แห่ไหมไม่แห่ มีพี่อ้วนด้วยเว้ยแต่ตัวแรกเลยเหรอ
Trick Head You don't like to learn new stuff but you will
โอ้ โหเอาเรื่องว่ะ
if you have to deal สองร้อยห้าสิบ headshot damage
ขอชุดมันไม่ได้เหรอ
Dismember with stun baton robotic turret อ่ะ
ขนของเยอะอีกแล้วอ่ะ
อัพ หิวน้ำไงไอ้หอยหลอด หอยเมธไปไกลจังวะ
อยู่ตรงนี้พี่ไม่ไกลหรอก
อ๋อเจอละเจอละ
เสร็จ
โอ้โห บ้านโคตรใหญ่
อืม
เป็นบ้านหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือของไม่น่าพอ
รถ ขวานเวลสอง คนละไม่มีอะไร พวกพี่ของช่องยังว่างอยู่ดิช่วยเก็บไปก็ได้
Mucky mucky มันแปลว่าอะไรอะ mucky water
ก็น้ำ
น้ำสกปรก
น้ำสกปรกใช่ไหม
สกปรก
อืม
ล็อก น้องปลดล็อกได้นี่เปิดซะเลย
เฮ้ย ไอ้ตรงตรงตรงนี้หมาสองตัว หลังรถอะเห็นไหม หมาสองตัว
<laughs>
ไอ้สัตว์ เอาไงเราอย่ายุ่งมันเลยว่ะ
ไหนพี่ไหนไหนหลังรถไหน
เนี่ยหลังหลังหลังรถเขียวเห็นไหม
หายละไหนรถเขียว
ต้องฆ่ามันอะเดี๋ยวมันวิ่งมาทีหลังเราซวยนะ
อ่าผมจัดการให้มา
อ๋อที่นี่สถานีตำรวจปะให้ไม่ดิ เนี่ยตรงนี้มันเป็นป้อมยามมีกระสุน เจ็ดจุดหกสอง
สามไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิ่งว่ะวิ่ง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 ผีวิ่งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
นี่มันไฮรูด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักกัน
ไอ้เย้ยเอาเอาเอา stamina แล้วไอ้เหี้ย
กูตายแน่เลยว่ะ
ปวดเกิน
ตายไปหนึ่งไว้เย้ย หืม เหี้ย
โคตรเยอะ
เฮ้ย
พี่นิว
ยังยืนอยู่ไว้หลอน
พี่นิวเกิดบ้านเดี๋ยว
ปวดจัดอะ
วิ่งวิ่งไปเติมเอาเย้ย
เราเราเรากลับไหม <laughs>
ไอ้เหี้ยติดเชื้อสามเปอร์เซ็นต์อือหือ เพิ่มเลือดก่อน ค่อยว่ากัน
อ่าเป็นไงร้อนไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รอรอ
อ๋อ
นี่แค่ชั้นแรกนะเนี่ย
เออ
ของกูใช้ประตูเป็นกันชนค่อยๆฆ่าทีละตัว
อยู่ไหนอะพี่มอนอยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน
เอาไม่เรียกเลย
โอ้โห
ไม่เรียกเลย
เฮ้ยมีอีกตัวนะเนี่ยมาเมธมา
ได้พี่มาผมแทงให้ หมาผมซัดได้ทีนึงอะ
มาพี่เองพี่เองพี่พี่พี่เป็นเด็กแล้ว เออ
แต่ โดนไหมพี่เมื่อกี้โดนไหม
โดนเป็นทีนึงไม่เป็นไรติดเชื้ออยู่แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหาตอไม้
ยังหายาให้ไม่ได้เลยภารกิจผมเนี่ย <laughs> เจอแต่ painkiller ย่อยเก้าอี้
มาข้างนอกแร่มายัง
อืม
ยัง
แล่ได้ด้วยเหรอติดเชื้อหมาไอเนี่ยนะ
เอาหนังไง
เอาเนื้อเอาหนังไม่ได้เอาเนื้อ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดับแท็บสเตมาติกเรียนนี่ครับโลกู อะไรวะเนี่ย
สุดลูกปลายแน่เลย
ใต้ตรงนี้มีชั้นใต้ดินด้วยวะ
ใช่ใช่มันลงจากทางนี้ก็ได้
เออหือ อุ้ยหือ
ข้างบนเหรอ
ผี
อยู่ข้างบนเหรอแชมป์
ชั้นล่าง ไม่ไหวไอ้เหี้ย
ไม่เสียงจึกจักจึกจัก
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแม่ง
ไหนเนี่ย
แม่งเดินไม่แม่งเดินไม่ถอยเลย
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมามึงขึ้นมาไอ้สัตว์
เข้าเข้าไปยังไงเนี่ย
กระโดดลงไปใช่ไหม
มันขึ้นมาละมันขึ้นมาละ ไอ้เหี้ย
นี่มึงขึ้นเข้าไปอ๋อเข้าไปอย่างเงี้ยนะ
กระโดด เออ
อ้าวมีกระเป๋าเสร็จ
เออ ติดเชื้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะในนี้
ถุงมือสแคป
เป็นที่ซ่อม เป็น
ไม่มีอะไร ตันแล้วเนี่ยไปไม่ได้
อืม
เดี๋ยวทุบไปเสียเวลาเลยไปกลับออกเถอะ <laughs> ตอนนี้มาตอนนี้เก็บของยัง
แล้ว
ขอดูข้างใต้ก่อน
จะเอ เว้ย
อ๋อไม่มีอะไรมันฟังนี่เฉย
เอาแล้วมันไปทุบประตูนะทำไมวะนะ
ช่วยเพื่อนเนี่ย
ผมเชื่อ ต้อง
เฮ้ยผีอะไรวะน่ะ
ปีทหาร
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ว่าที่นี่เราไม่ควรเราควรออกไปจากที่นี่วะ
ๆน่าจะเดือดเกินไปไฮรูทเคยเจอเหมือนกันผมหนักมากแต่ก็ไม่หนักขนาดนี้ตอนนั้นมันไม่ได้วิ่งขนาดนี้พี่
เฮ้ยปีทหารมา โอ้โห เนี่ยทุบหัวทหารไป จริงๆก็ยังสู้ได้อยู่นะ
อืม
เน้นจำนวนเน้นเติมเร็ว
สมุดเอามา
ไอ้ไอ้ไอ้จริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกน่ากลัวแค่ว่ามันจะถล่มหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืมตอนนี้กูติดเชื้อ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันไม่ใช่โรงพยาบาลใช่ไหมมันเป็นอะไรอะไรก็ไม่รู้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ตามมา
อพาร์ตเมนต์หรืออะไรอย่าง
ไป
มี
โอ้โห อืม
เยอะนะ
เว้ยกระเป๋า drop
เดี๋ยว search เองมา
อีอ้วน
บาส
เคลียร์ตัวอื่นผมเคลียร์
อะไรสีทองมันอื้อหือไม่ของไม่ได้ดีเท่าไหร่
เอ้าเกมพับอีกแล้วเป็นอะไรวะ
กาว
มันนะพี่
ส้วม ส้วมมันส้วมก็ไม่มีอะไร
เครื่องค้างอะแป๊บนึง
เฮ้ยอื้อหือเจอเซฟ ไข่เลยครับ
อยู่ดีๆทำไมเกมมันพับเฉยเลยก็ไม่รู้
เผลอไปกดอะไรเปล่า you have broken your pick lock มีอีกอันหนึ่ง
ไอ้นะพี่ พับไม่พอมันในนี่ด้วย
ไขอยู่ปุ๊บ
อะไรวะ
เสร็จแล้ว ไฟฉายติดปืนกระสุนโอเค
อ้าวมันยังไม่ตายเหรอ
ไอ้เสื้อแจ็คพับเสื้อโค้ทใครเอาเอาเนี่ยเสื้อโค้ทเสื้อโค้ท
เอาเลยพี่
เอา
เอามาก็ได้ผมเอาก็ได้
เฮ้ยแพนด้วยอ่ะเอาไปอ่ะเอาไป เฮ้ยเหี้ย
เหมือนเหมือนเรามาบุกรังผียังไงไม่รู้
เอ๊ะแล้วขึ้นไปชั้นนั้นยังไง
เดินขึ้นมาบันไดมา ไอ้เหี้ย
มีบันไดด้วย
ฟาดจน stamina หมด
ไหนวะพี่บันไดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผุด้วยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยอีเวน เฮ้ยหายแล้ว
เติมแล้วพี่ ทำไมไปอยู่ชั้นล่างอ่ะ
หล่นลงมา
เนี่ยฉัน
โอ้ไปด้วย
เราจะทำอะไรกันเนี่ย ตั้งรับไอ้สัตว์
พันแผลก่อนไอ้เหี้ย
เขามาอยู่ด้วยขออยู่ด้วย เอาผมรี stamina แป๊บนึง
เยอะชิบหายเลย
โอ้โหโดนหัวพอดี
กูว่า
ช็อตสุดท้ายพอดี
เรากลับไหมเรากลับบ้านไหม
ตายออกไอ้เหี้ยกูจะตายเอาอีกรอบมันไม่ตาย ถ้าตายในนี้เอาของออกยากเลยนะ
มาทางไหนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
คุมพื้นที่ไว้หมด พี่
First Aid อะโลเวล่าครีมเฟือกอือหือ
ระวังอะไรหล่นมาจากข้างบนนะ
เฮ้ยไปทักไปไปกันยังไงเนี่ยขึ้นมันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงมาเหรอ
ไปบันไดไปเรื่อย
ไม่ตกลงมาไอ้เหี้ย
ไม่รู้ หล่นหล่นลงมา คนนี้เสร็จไปละอุ้ยเนื้อ กิลเลตมิมีรีคลิปอ่ะว้าวกูเรียนดีครับ
ช้อปปิ้งอ่ะรู้ตรงนี้ให้หมดนี่ยังไม่ขึ้นไม่ถึงไฮรูทเลยนะพี่
อย่าเลยไม่ขึ้นละไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ขึ้นละกูจะพวกกูสะบัดสะบอมหมดละ ไม่รู้กลับบ้านแล้วนะ
ครับ
เอ้ย
ตามหาโรงพยาบาลกันต่อไป
ผีทหารนี่หว่า โอ้
ดูไม่ออกว่าไหนคือโรงพยาบาลเลย
เฮ้ยธนาคารธนาคารเข้าก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวมันมีเงินมันยังมีผลอะไรอีกเหรอพี่ตอนนี้
เฮ้ยซื้อของได้
เออเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันต้องเป็นเงินเก่ามันต้องเป็นเงินคอยของ
มันเป็นเหรียญคอยใช่ไหม
มีซอมบี้วิ่ง
ทำไมทำไมกูเก็บลูกระเบิดจากเข็มขัดผีตัวนี้ไม่ได้วะผีทหารเนี่ย
โอ้ยสัตว์ มันในเมืองเหี้ยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก
กล่อง ซักรีดเออหายากอย่างว่าโรงพยาบาลเนี่ย
เออติดเชื้อห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอ้าย
ได้อะไรมา
จะถึงบ้านแล้ว ตรงไปบ้านเลยดีกว่า นี่กลับกลับมาบ้านไฟยังติดอยู่เลย
เราก็ต้องติดติดก็กู ทำไว้หลายชั่วโมง
เออ
กลับแล้วเหรอเมธ
ไปกลับเถอะ
เดินดูเรื่อยๆกลับเลยแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ถึงบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ไปเก็บของก่อน
หาไม่เจอจริง
อืม ทางไหนวะ
ไม่ไม่บางทีมันก็สุ่มบางทีมันก็ อะไรนะมาแบบ มาแบบช่วงหลังๆช่วงแบบตอนจะแบบ จะสว่างแล้วบางทีก็มาตอนนี้มันสุ่มเวลา มันไม่แน่นอน
อืม โอเคไม่น่ามีอะไรบ้างเนี่ย
จริงๆออกก่อนก็ได้แล้วค่อยมา ลุ้นกัน ตอน
เออ พรุ่งนี้แล้วกันพอแล้วไม่ไหวแล้ว
ง่วง
ไปไปออกไปก่อนออกมากันก่อนไป
อืมโอเค
โอเคเจอกันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ วันมะรืน โอเค